สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่หก มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอาตลาดบ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มาแล้วสองนะครับต่อไปคลิปที่สาม นี่ครับตัวไหนก็ โอ้ตัวนี้บ่ เพิ่นเป็นแม่สาวบ่นี่ครับ สิบห้า หมื่นห้าร้อยหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันสูงประมาณจักเมตรสามสิบนี่แหละครับ หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเป็นแม่สาวเอาประมาณจัก ปีกว่าๆแข้งขาดีผมมีตรงนี้นะครับเนาะ
บอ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 
ไม่มีเลยเนี่ยเอา หืม แม่นี่สิบห้าเนาะนี่เนาะ สิบห้าเด้อครับแม่สาวเด้อหางยาวอยู่ครับนี่เด้อ เอาตำนี้บ่มี หนึ่งหมื่นห้าพันครับนี่เด้อ ตัวใดอีกบ่นี่ ไงเข็ม ตัวใดอีก
สามโตสามแม่ลูกมีเศร้าหาห้าร้อยครับ
ตัวนี้โมแมน โอ้ตัวนี้สามแม่ลูก ลูกเมียทั้งหมดบ่
ลูกผูตัวหนึง
โอ้ลูกผู้ตัวน้อย
เออเออเออสามแม่ลูก
ๆอันนี้เป็นเอื้อยเพิ่น
ครับครับ
อันนั้นเป็นน้องตัวผู้เอื้อยเป็นตัวเมีย
ครับครับ
อันนี้คือแม่เพิ่นนี่
ครับครับโอ้สองลูก
เอาได้ลูกสองตัวเท่านี้แหละเนาะ ได้ลูกสองตัวงัว งัวลูกสองเลยครับ ประมาณจากร้อยเศร้าขึ้นแม่เพิ่น เอาแข้งขาดีจำนี้ผมมีเจ้าเพิ่นออกโค้งๆนะครับ เอาเพิ่นเลี้ยงลูกสอง เพิ่นเลี้ยงลูกสองนี่ครับ สามตัวนี่เท่าไหร่ก็ใหญ่เข็ม โอ้สามตัวนี่สองหมื่นห้าห้าร้อย กันเพิ่นอยากได้ที่เอื้อยเพิ่นเด้ กันอยากได้ที่เอื้อยเด้ โอ้เอาที่เอื้อยนี่คือหมื่นเอ็ด อืมเอาสามตัวนี่เศร้าห้าห้าร้อย เอาหมดแล้วบ่ครับบ่เนี่ย ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสามสามเอาโทรมาเบอร์นี้เด้อของพ่อใหญ่เข็ม นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสามสามเอา แม่เดียวนี่หมื่นหาได้ครับ หมื่นหาพัน สามแม่ลูก สองหมื่นหาเอา โทรมาหาพ่อใหญ่เข็ม อืม ไปใส่เมื่อระบอยโจ
ไหนก็เอาเนาะ
ขายแล้วขายแล้ว แม่ลูกของไผนอนป่องอ่องอยู่เนี่ย ห้อยดำบ่
ห้อยโจกับห้อยดำครับ
ไปใส่ห้อยโจไปโจงัวไปห้อยดำเลย ใส่ห้อยดำนี่ใส่ห้อยดำ แม่เนี่ยหู้ อันนี้ห้องไผครับเนี่ย มีนั่งขึ้นรถหรือบ่ อันนี้ย่าของผู้ใดเนี่ย เอาบ่ฮู้จักบ่ห้อยตีบ่ ใส่ อืมเอามา แม่ลูกแม่ลูก ใหญ่ๆเลยครับแม่เพิ่นเด้อนี่เด้อ เอาประมาณร้อยห้าสิบบวกได้ครับแม่เพิ่น เบือเรื่องก็ได้แข้งขาก็ได้ร้อยห้าสิบบวกได้ โอ้นี่ลูกเพิ่นบักใหญ่เลยเนี่ย โอ้ลูกตัวเมียนะครับเด้อลูกแรกบ่ครับหรือลูกสอง ลูก
สองจ้า
โอ้ลูกตัวที่สองนะครับเด้อแม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่ เอาแม่สีแดงลูกสีขาวๆแข้งขาบ่มีตำหนิ ใหญ่เนาะ นี่ นี่เด้อครับลูกเพิ่นเด้อนี่เป็นลูกตัวที่สอง สีขาวๆใหญ่เด้อลูกเพิ่นตัวเมียเด้อครับนี่เด้อ ตัวเมีย เอาตัวเมียหัวโล้นๆใส่เมาสวยๆนี่ นี่ลูกลูกตัวเมียอืม นี่แม่เพิ่นใหญ่ๆนี่ แม่ลูกราคาเท่าไหร่ล่ะครับ รา
สามหมื่นจ้า
สองหมื่นถ้วน
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นถ้วน แม่ใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่ร้อยห้าสิบขึ้น เอาเบือเรื่องได้ครบสูตรเมื่อไหร่ครับเด้อนี่นี่ลูกเพิ่น ลูกตัวเมีย สวยๆก็ครับ สามหมื่นถ้วน
หัวหนูเต็มแล้ว
แม่ลูก เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าหนึ่งสามเก้า
เก้าหนึ่งสามเก้าแม่ลูก ลูกตัวเมีย สามหมื่นถ้วนๆคุยกันได้ห้อยตี อำเภอหนองพอก จังหวัดเลยนะครับเด้อเอาเอาไปเลี้ยงครับนี่เด้อบอกใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆนี่ล่ะ ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ นี่ เอาแม่ลูก สามหมื่นถ้วนๆ โทรมาเลย ไอ้นี่มองไฟนี่
ของผมครับ
สองแม่ลูกนี่เฮ้ย
เฮ้ยแม่สาวทั้งสอง
สองสาว โอ้ยว่าผิดไอ้นี่
อืมสาวงามครู
แม่สาวทั้งสอง สาวงามคู่ สองตัวเนี่ยอายุประมาณสองปีบ่
ประมาณปี
แขวแขวคู่
แปดเดือนเก้าเดือนละ
ฮะ
มาได้ข้อสองปีครับ
สิบแปด
อืมที่แปดเดือน
อืม แม่สาวนี่เนาะ
แม่สาว
ปีกว่าๆเลย เอาคู่นี่คู่นี่ตัวละเท่าไหร่ล่ะแม่ยิ่ง
คู่นี่อยากได้สี่สิบห้า
โอ้สี่หมื่นห้าคู่นี่
เอาทั้งคู่สี่สิบห้าเลย
คู่นี้สี่หมื่นห้า
อ่า
สูงแม่ละเท่าไหร่ยายนิ่ม
แม่ละ
ร้อยสามสิบ
ประมาณร้อย
สามสิบบ่
สามสิบ
ร้อยสามสิบ
สี่สิบฮอดสี่สิบอยู่ตรงนี้
เอาสามสิบห้าขึ้นยายนิ่ม
อืม
แข้งขาเพิ่นดีเงี้ยวๆนี่เนาะ
ยาวสูงยาวเข่าดี
สูงยาวเข่าดีสีแดงหางยาว
หางยาว
อืมหางยาว
หางยาวลากดินมาเลย
พวงหางสวยท่ายดี เอาแม่นี่เอามีแต่ยาวๆเด้อสองตัวนี่ คู่นี่เท่าไหร่ก็
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า คันอยากได้ตัวเดียวเด้
ตัวเดียวก็เอาสามพันเอาเท่าสาม
โอ้ตัวเดียวนี่ตัวละเศร้าสาม
ก็ได้อยู่
อืมเอาเป็นคู่นี่คือสี่สิบห้า
อ่า
ตัวเดียวนี่คือตัวละเศร้าสามเด้อ
เออ
สี่สิบห้าของพ่อนิ่มเอา นะครับสีส้นสองปีนี่ละหัวเพิ่นหอดสองเด้อครับ แต่ว่าสีส้น เอานี่
ให้ได้งัวงามไปเลี้ยง
วัวงามคู่บ่ วัวงามคู่ ของพ่อนิ่มเด้อ
โอ้ยอย่าทุบแต่มานั่งสูบยาเฮ้ยอยู่เนาะ
เท่านี้บ่ยนิ่มหมดเท่านี้บ่
เบอร์นี้ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ หกสี่สี่
ศูนย์หกสี่สี่
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
โทรมาเบอร์นี้นี่ธุระแน่นอน
โทรมาเบอร์นี้ถ้าแยกคือตัวละสองหมื่นสาม เอาเป็นคู่คือสี่หมื่นห้า
ครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้มักตัวไหนครับ
อืมเอา มากตัวไหน
ตัวนี้มีแต่ยลักษณ์มันอยู่
สัญลักษณ์อยู่ตัวนี้จำง่ายนี่
สัญลักษณ์ข้อขาวจังน้อย
อืมจักน้อยจุดหน่อยๆ
อืมอืม
อืมเอาสองแม่นี่เด้อ
เออสองแม่นี่แหละ
อืมเอา
จะเอาเมโคดังนี่หรือจะเอาเมโบดัง เพราะมันได้จุดขาว
อืม
ก็บอกว่าเลยราคาซ้ำเดียวกัน
พ่อใหญ่นิ่ม
พ่อใหญ่นิ่ม
อำเภอดงหลวง
อำเภอดงหลวง
จังหวัดมุกดาหาร
หาร
แต่ว่าเป็นคนกสิน
คนกาฬสินธุ์เดียวกัน
แต่ว่าขึ้นไปอยู่ดงหลวงแล้ว
อ่า กาฬสินธุ์
<laughs> เป็นคนหลังเขาแล้ว
อ่า
พ่อใหญ่นิ่ม
คนหลงเขาเลย
คนหลงเขาบ่
<laughs>
เป็นคนหลงเขา
คนหลงเขา
เอาโทรมาหาพ่อใหญ่นิ่มเด้อ
ครับโทรมาเลยครับเบอร์นี้แหละครับ
เบอร์นี่แหละ ทางพี่ของผู้ใดเนาะดำๆเดิมๆบ่นี่ ไม่ใช่หูบ่ เอาเมื่อแล้วบ่ครับนี่ ของไม่ใช่หูนะบ่ โอ้ ใส่ตัวใดแน่นี่ออกอยู่บ่คลิป โอ้ขายแล้ว โอ้เหลือตัวเดียวที่จูงนี่เนี่ยบ่ โอ้ไม่ใช่หู ห้อยเอฟพ่อใหญ่ใสไปใส่แล้วบ่นี่
พ่อใหญ่ใสอยู่นี่ไปใส่บ้าง ไอ้เชียง ไอ้เชียงเพิ่นมาหา
ห้อยวันมีบ่ ใส่ใหญ่ใสมีบ่ เอาใหญ่ใสบ่มี ใส่ <laughs> ขาวขาวหรือแดงแดง แดงตัวนี้นะ ไอ้ลูกไม่จักตัวแล้วครับโอ้แม่สาวอันแรกเลยครับ แม่สาวอันแรกมีรายละเอียดสูงประมาณจักร้อย สามสิบห้าสี่สิบอ๋อ สี่สิบอายุแข้งขาดีว่ามีตำหนิเรื่องของหอยวัน เนื้อย่าเนี่ยครับเป็นแม่สาวอันแรกมีรายละเอียดเด้อแข้งขาดี ราคาเพิ่นเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าครับ สองหมื่นสามนี่
สองหมื่นสาม ถูกถูกเนาะสองหมื่นสามพันเลยครับเด้อเอา เบอร์โทรครับ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดสามเจ็ด
สองเจ็ดสามเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด หอยวัน
ครับ
เขาวง
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
โทรมาเลย <laughs> อันนี้ห้องไฟนี่ ห้องผู้ใด
สายายเขาดำแน่
<laughs> สายยา สวัสดียายสุก ได้มาจากตัวยายสุกบ่เนี่ย
สามตัวครับ
สามตัว นี่บอกครับ อันนี้เป็นแม่สาวบ่เนี่ย
แม่สาว
โอ้แม่สาว อันนี้เด้นี่
อันนี้ไก่ครับ
<laughs>
ของแถม
ของแถม ซื้องัวแถมไก่ให้ อันนี้เป็นแม่สาวเนาะ เสี่ยวคู่เราไป
เจ้า ท่านเด็กกูหรอก
หมดท่านนะเพราะนั่นหอดสองปีบ่ ปีกลัวเนาะ สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวก
สี่สิบคนละ
สามสิบห้าบวกหางเพิ่นยาว แข้งขาดีตำนี้บ่มี
มีตำหนิยัง
ไม่มีตำหนิหยัง นิ่งดี เชื่อง โอ้ หน้าตาดีโอ้เป็นตาเลี้ยง ราคาเพิ่นเดบัด
ถ้า เมื่อจะได้หมื่นห้าพันห้าร้อย
หมื่นห้าพันร้อยเนาะแม่สาวนี่เนาะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับเด้อแม่สาวนี่เด้อ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เอาต่อมาบาดนี่
ว่าแม่ลูก
อ๋อเป็นแม่ลูกเนาะนี่เนาะ แม่ลูกลูกตัวเมีย
ตัวเมียสีดำคือกัน
สีมุมบักตาลนี่ละแม่ลูกเพิ่น แม่นี่ดำเนาะ แต่ว่าลูกนี่ออกมุมบักตาลเนาะ
มุมจักหน่อย
มุมจักหน่อย หัวโล้นบ่ลูกเพิ่น
หัวโลด
หัวโล้น เป็นลูกแรกหรือลูกสองแล้วนี่
แรกเลย
เป็นลูกแรกเลยเนาะ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ละลูกแรกนี่
ร้อย
ร้อยสามสิบห้านี่ละยายสุก อืมเอาตั้มไว้ได้ผม ผมบ่เอาสูงเด้อ เอาจูสีไว้ร้อยสามสิบห้าบวก
จะบวกร้อยเศร้า
อืมฮะ
ลูกมันสิร้อยเศร้า
ลูกร้อยเศร้า ตามนี้บ่มีเนาะ
ครับผมมีหยัง
แข้งขาดีเนาะแม่ลูกนี่เนาะ เท่าใดแล้วราคาแม่ลูกนี่
ไอ้สองหมื่นห้าพัน
สองสองหมื่นห้าพันนี่พร้อมส่ง
ครับ
อืมสองหมื่นห้าพันนี่ไปส่งให้ได้ครับเด้อ ลูกตัวเมียสูงร้อยเศร้าเป็นลูกแรก นี่แม่เพิ่นตำนี้บ่มีขาโทขาถอนบ่ได้
มีหยังนอนตัวนอน
นอนโกนนอนข้างบ่ได้ บ่มี <laughs> บ่มีแม่นบ่ <laughs> สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน
แม่สาวนี่คือ
พร้อมส่ง
แม่สาวนี่เท่าไรก็ลืมดอก
หมื่นห้าพัน
โอ้หมื่นห้าพันแดงๆนี่เนาะ
ห้าร้อย
สามตัวบ่นี่แม่ลูกโคมหนึ่ง แล้วก็แม่สาว เท่านี้เนาะ เบอร์โทรยายสุขครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกสี่สี่
หกหกสี่สี่
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม
พ่อสุขนามน
พ่อสุขนามน
คนโก้รูปหล่อเหมือนเดิม
คนโก้รูปหล่อเหมือนเดิม
ครับสโลแกน
<laughs> สโลแกนยายสุข แต่บ่ได้ตัวนี้ผมก็บ่ไป ผมต้องเอาสโลแกนยายสุขซะก่อน จากอำเภอนามนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
ใจ
เอาไปส่งให้เด้อพ่อใหญ่สุขนี่ พ่อใหญ่สุขกับพ่อใหญ่จุกไปส่งให้ครับ ลงห้วยลงหนองลงปลาเขาลงน้ำไปหมด
เอาหอดถึงบันไดมับ
ขอ ถึงเมื่อใดมาขอให้มีทาง
ห้อยมีทาง
อืมติดลมติดหยังกัน มีรถไถลากไปให้
แมน
อืมเนาะ ฮอดที่
หอดถึงที่เลย
อืมฮอดที่จังเอาเงิน
ครับ
อืมสไตล์พ่อใหญ่สุขกับ พ่อใหญ่จุก สระอูทั้งสองนี่แหละเนาะ
ครับสระอูหมด
ผู้อยู่เฮือนกับสระอูอยู่บ่
บอก
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อใหญ่สุขเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ เอาแล้วออยมีหยังบ่ น้องออยคนสวย ไม่มีอะไรเลยวันนี้ ขายหมดบ่
ค่ะ
โอ้ขายดีปานลูกโป่งก็เป็นว่าเนาะ โอ้ขายดีปานลูกโป่ง
เออตัวนี้แล้วก็ตัวนั้น
อืม ขายหมดเลยวันนี้แม่ปอกับหมดตัวนี้เบิ่งส่ง ขายดีปานลูกโป่ง
ขายดีอยู่มื้อนี้นะ
อืมขายดีปานลูกโป่งสวรรค์บัดนี้
มีแต่ไปส่ง
ครับมีแต่ไปส่ง เอาขายแล้วบ่ ฮะ ขายไปแล้วบ่ โอ้ขายแล้ว เอางัวเลยได้งัวบ่เนี่ย
ยังครับ
แม่ปลอเหลืออะไรบาทนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ปอบ่เหลือเลยบ่เนี่ย
เหลือสองตัวนี่ค่ะ
เอาเหลือสองตัวนี้
เหลือสองตัวคู่นี้
เมื่อนี้คือขายดีเลยบ่เนี่ย
บ่ได้งัวกระดอกมานี่
เอาบ่ได้งัวมากกระดอก
จ้ะได้งัวมาเจ็ดแปดตัว
โอ้นั่นนานเลยเนี่ย
หนาหนา
เพิ่นเป็นชาเล่บ่เนี่ยออกออกชาเล่เนาะตัวผู้เนาะ
คู่นี้ จ้ะ
ตัวนั้นก็ตัว
เสาหกคู่นี้
ตัวผู้เนาะตัวนั้นก็ได้เนาะ
จ้ะ
เอาเศร้าหกบ่
จ้ะ
อันนี้ตัวผู้เอาสายขุนทั้งหมดมาเนี่ย
สองหมื่นหกพัน
อืมสองหมื่นหกพันตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
จ้า
เอานี่ได้ครับเด้อตัวผู้เอา พี่น้องได้เด้อเหลือเท่านี้ละมื้อนี่
จ้าเหลือเท่านี้ละค่ะ
เหลือสองตัวเด้อ
เหลือสองตัว
อืม สองหมื่นหก
จ้าสองตัว
อืมสองตัวนะตัวหนึ่งได้อนะตัวผู้คือกันนี่
สองโรเร
อืมขายดีมื้อนี้เอา
พอพอได้เปะแจว
ก็พอได้จำเจียว
พอได้จำพอได้ปนได้แจว
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดสามสี่ศูนย์
เจ็ดสามสี่ศูนย์
จ้า แม่ปอ
แม่ปอหน้าคู่
นาครูค่ะ
กาฬสินธุ์
ค่ะ
อยากได้งวดถือก
โทรมา
มีมัดอยู่ฟาร์ม
อยาก
หลาย
ไทกี้มีเบิร์ด
มีมัด
มีซูไส้
อยากได้มาเลยเด้อแม่ปออำเภอนาคู่นี่ครับเด้อ
จ้า อยู่คอกก็ยังเหลืออยู่
อยู่ข้อกันหลาย ขอบคุณหลายแม่ปอ อันนี้ของผู้ใดห้อยไหว
ห่างไว้ห่างไว้
ทางไหวไปใช้แล้วบ่เนี่ย
ห่างไว้จักไปเลาะแจได้
ก็ไปรอแก่ใด
แม่ลูกแม่รถแม่แม่
พ่อใหญ่สอนเมื่อแล้วบ่พ่อใหญ่สอน ใหญ่สอนเมื่อแล้วบ่ พ่อใหญ่สอนเมื่อไรเหลือแต่พ่น โอ้คือเมื่อเร็วแต่นอพ่อใหญ่สอนเมื่อนี่ เหลือแต่โพน แม่นบ่ทางพุ่น โอ้พ่อใหญ่สอนเมื่อแล้วเนาะ ใส่พ่อใหญ่เก่งไปใส่ เห็นแต่แม่บ้านพ่อใหญ่เก่งบ่นี่ ใส่งัวเหลือบ่
บ่เหลือ
พ่อใหญ่สอนก็เมื่อแล้ว
ไปซื้อหัว
โอ้ไปซื้องัว ห่างบ่อย ห่างบ่อยใส่หลายมีบ่งัว
ดอยเหมือน
ใส่ตัวใดเบิ่งออกให้ ออกให้ห้อยบ่อยเบิ่ง เอาแต่เสียง นี่บ่ แม่สาวนี่
อยากอาย
บ่เอากล้องเอาแต่เสียงเว้ย
โอ้ครับมา
เออ บ่เอากล้องเอาแต่เสียงของห้อยบ่อยแม่สาวบักสูงเลยเนี่ย
แมนครับแมน
ร้อยเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบบวก
ประมาณนี้แหละครับร้อยสี่สิบ
ประมาณนี้เนาะหางยาวๆขาใหญ่ๆมือลึงก็ได้
เปิดไว้
แม่สาวเปิดเปิดเท่าไหร่
สิบแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อย
แม่สาวครับ
สองปีแล้วไป
แมนครับแมนแมนพร้อมที่จะ
สองปีขอบหูดำๆอืมขอบหูดำๆเนาะนิ่งดีเนาะ
ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง ครับแมนแมน
เข้าใกล้ก็ว่าหยัง สองหมื่นสอง
สิบแปดห้าร้อยครับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
โอ้สิบแปด โอ้ได้ยินทางผลสองหมื่นสองสิบแปดห้าร้อย
แมนครับแมน
จะไปไม่ที่เขากล้องได้นั่น เจ้าของเอานี่แหละเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ครับ
สิบแปดห้าร้อยแม่สาวครับที่ส้นสองปี
แมนแมนครับราคาขาย
ตัวเดียวนี่บ่
ครับแมนยั่งตัวหนึ่งครับ
อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
แปดสองศูนย์สอง
แปดสองศูนย์สอง
ครับ
ห่างบอย
ครับแมนแมน
ห่างบอยบ้านกุดว่า
กุดหวายนะครับอยู่ตลาดกุดหวา
อยู่ตลาดกุดว่า
ครับ
อยากได้โทรมาเลย
แมนครับแมน
อืมผู้บ่ออกกล้องนี่แหละ
ครับครับ
แต่ว่าเล่นกี่ตัวบังไฟบ่เป็นหยัง
แมนแมนแมน
เกียก เกียกอ้อมล้อม เอาขอพูดอะไรเด้อ มีบ่ของเฮามีบ่ เท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวผู้นี่จักบาทนี่ โอ้สิบสองห้าร้อยเลยครับตัวผู้นะครับเด้อ สิบสองห้าร้อย ตัวผู้ สิบสองห้าร้อยครับตัวผู้ตัวนี้เด้อ อ้าว เพิ่นเห็นหยังเลยนี่ กินหางเจ้าของบ่เด้อนี่ สิบสองห้าร้อยตัวเดียวดิบ่ เบอร์โทรครับ ศูนย์หกสี่ สี่สองหก สองห้าสามศูนย์ ห้อยแม่น บ้านจุมจัง บัวขาว เอาขอบคุณหลายๆยายสอน ยายสอน เหลืออยู่บ่ยายสอน เหลืออยู่บ่ ยายสอนกำลังต่อกันอยู่บ่ เอาไปใส่เราผู้ขายไอติม ไปหาซื้องัว โอ้ผู้ขายไอติม ลักเอาซะบ่รถไอติมนี่แม่ ไปหาซื้องัวรถไอติมนี่ โคเล่เบิ่งกันน่ะเหลือหลายบ่เด้อน่ะโอ้สิหมดแล้ว ขายดีตัวซะเนาะไอติมนี่สิบบาทได้ครับเด้อ สิบบาท ไอติมบ่ครับไอติมเด้อ สิบบาทสิบบาทไอติม มีผู้ซื้อบ่ที่ขายให้ ห้อยน่องเมื่อละบ่ห้อยน่อง ห้อยน่องไปแล้ว หมดแล้วมื้อนี้ อ้าว เอา ปลารถไอติมทีมมาหาซื้องัวเสยอยู่หรอ โอ้ยว่าที่ขายอยู่เมื่อกี้นี่ กันมันไม่ผู้มาซื้อขาย ของพ่อจะสอนทั้งหมดบ่จ้ะนี่ ของพ่อจะสอนทั้งหมดบ่ โอ้กำลังขายกัน
ขันมันขันบ่ซื้อให้มันนาแหลมซ่องลอกซ่องลอกเขาเนี่ย
ลูกมันเขาให้สามพัน
ถ่าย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 จะไม่ได้ซื้อแล้วถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
ของยายใสบ่
เออถ่ายเลยสิบ สิบสิบสี่ห้าร้อยสิบสามสิบสี่เอาสิบสี่ถ่ายสิบสี่
โอ้แม่ลูกนี่ยายใสบ่
เออแม่ลูกแม่ลูกสิบสี่
แม่ลูกแม่ร้อยเศร้าขึ้น
หมอกูก็เที่ยวร้อยกิโลเนาะกูไปส่งเด้อร้อยกิโลเด่น
เอาจังลูกแรก ลูกแรกเพิ่นเอายายใสเนาะ เป็นลูกแรกนะครับเด้อเอาแม่ลูกแม่ลูก
ถ่ายดีๆถ่ายสวยๆถ่ายสวย
แม่ลูกแม่ลูก
เออแม่ลูกถ่ายสวยๆถ่ายสวย
อืม
เออ
งัวเลี้ยงยายใสนี่ล่ะ
เอามาจากบ้านไหนงัวนี่
บ้านผมตัวบ้านท่านเห็น
ลักมาจ้าบ่ลักมาเขามาเออ
ซื้อสิบสอง
ยาหัวมันสอง หัวจังแน่รูปนั่น
เออ
เป็นแน่ เออเอาไป
สิบสี่เนาะยายใส
เออ สิบสี่
สิบสี่แม่ลูกไปแล้วเอาไปส่งหมด
เอาขึ้นรถตัว
โอ้ไปส่งยายใสสิบสี่
เออ
เบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เก้าศูนย์หนึ่งสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสอง
ยกโป้กันเขาว่าจำเป็นพยานใส่
นี่ พ่อยายใสต้องยกโป้
เราโอ้
เมื่อกี้นี่เนาะสิบสี่แม่ลูกลูกแรก
สี่หาใส่ลูกแล้ว
ลูกตัวเมียหรือตัวผู้ก็เมื่อกี้
เออลูก
ลูกผู้หมดแล้วครับบัดนี้ ตลาดนี่หมดแล้ว เอาหมดแล้วตลาดนี่ เอาหมดตลาดง่อยโพ่นพญายสอนคือเก่ากันนะ นี่ครับเบิ้งงัวหมดแล้วครับเด้อทายหมดเลย อ๋อ พญายสอนกับบ่เหลือดอกหมดแล้ว จบคลิปนี้ไปตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ